ไปกันต่อครับผม คือแสงมืดเนี่ย ฮึบ มืดมืด เข้าเป้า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  ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูนะครับผมการระเบิดสกอร์แสงมืดสี่ร้อยใบก็เหมือนเดิมครับมีกิจกรรมมาฝากบอกกันนะครับผมช่วงนี้เนี่ยจะอยู่ในช่วงที่เข้าใกล้สู่ World Final แล้วใครที่ชื่นชอบการแข่งขันเนี่ยนะครับผมติดตามกันให้ดีเลยทั้งหน้าแฟนเพจนะครับแล้วก็ทางช่องทางของ YouTube Summoner War ด้วยบางคนเนี่ยตัวเกมยังตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษอยู่ทำให้อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับเกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆตัวเกมสามารถปรับเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะหลายๆคนทักมาแบบทำไมตอนพี่พิมพ์ถ่ายคลิปเป็นภาษาไทยทำไมผมเล่นเป็นภาษาอังกฤษมาสามารถกดตั้งค่าได้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายครับผมน่าจะเห็นกันแล้วเมื่อ part ที่แล้วแพ็ค เอส ดับเบิลยู ซี ใครที่ขาดตัวไหนเนี่ยนี่คือโอกาสทอง อย่าพลาดเพราะไอ้ปิมมันจัดมาหมดแล้วเดี๋ยว part หน้ามาลุยกัน part นี้เดี๋ยวเราไปดูการเปิดสกอร์แสงมืดสี่ร้อยใบกันก่อนไปครับ เฮ้ยเอาไงดีวะ อา อา กูเดินวนทั้งคืนนะ นี่จะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมเครียดใช้คำว่าเครียดแบบเครียดมากๆเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมวันที่ผมเปิด แสงมืดหนึ่งร้อยใบในวันเกิดตัวเองอันนั้น ไอ ดี ตัวเองอันนั้นแค่ร้อยใบท่านผู้ชมก็น่าจะจำ moment ที่แบบคือมันมันเครียดมันมันตึงเครียดมากๆแล้ววันนี้ครับรุ่นพี่ผมฝากมาเปิดนะครับผมแสงมืดสี่ร้อยใบ ตีเป็นเงินเนี่ยสี่แสนบาทคุณผู้ชมสภาพเขาเนี่ยส่งข้อความมาหาผมนะครับบอกว่าปิมพี่ไม่คาดหวังสี่ร้อยใบพี่ไม่คาดหวังเลยแล้วแต่ปิมเอาเลยเศษเงินหลังตู้เย็นพี่เองอะสภาพเหอะ <laughs> ผมไม่กล้าเปิดมา <laughs> อย่างที่บอกครับถ้าเป็น ไอ ดี ตัวเองเนี่ยโอเคกดดัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น ไอ ดี คนอื่นเราแบกรับความหวังเขาไว้อะเพื่อนๆเข้าใจปะและทุก ไอ ดี ที่ผมเปิดอะผมแบกรับทุกคนเลยนะเว้ยสมหวังบ้างผิดหวังบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็อยากให้ทุกคนได้ได้ดั่งใจนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี ที่แบบ เครียด <laughs> เจ้าของ ไอ ดี ครับพี่แซนเซล่าครับ คนนี้นะครับผมต้องบอกว่าเออเป็นผู้เล่นนะครับผมระดับแถวหน้านะครับของเกม Summoner War เลยและเป็นผู้เล่นระดับแถวหน้าในประเทศไทยด้วยนะครับผมคนไทยรู้จักกันดีใครที่ติดตามนะครับผมเกม Summoner War แล้วสนใจชื่นชอบนะครับผมยังไม่ไป follow ตามไป follow พี่แซนได้นะครับเขา stream ทุกวันเลยนะครับแล้วคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมี on ในช่องของพี่แซนเขาจะทำ reaction อะไรอย่างนี้ขอให้พี่โชคดีพี่จริงๆอันนี้ที่เราคุยกันนะครับผมพี่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหเขาแทบจะมีแสงมืดสี่ดาวครบทุกตัวขาดแค่ไม่กี่ตัวคุณผู้ชมอ่ะขาด คินคินะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ใครก็อยากได้นะครับไอที่ผมก็ยังไม่มีเหมือนกันเฮ้ยพี่ไม่มียักษ์เหรอดีแล้วพี่ไม่รู้ไปทำอะไรฮะ <laughs> ดีแล้วพี่ดีแล้วและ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 พวกตัวที่เป็นคุกกี้อ่ะเออพี่เขาบอกก็ยังขาดอยู่นะครับขาดอยู่ประมาณสามตัวนะครับอ่านี่ขาดตัวนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปิดกันใน rate นะครับผมที่ได้เอ่อมอนคุกกี้นะครับถ้าสมมุติว่าได้ครบนะครับสมมุตินะสมมุติว่าได้ครบเนี่ยนะครับผมเราก็จะเปิดนอก rate กันเพราะฉะนั้นไปเลย channel หนึ่งหนึ่งศูนย์อยู่แล้วครับถ้าเปิดแสงมืดเนี่ยต้องหนึ่งหนึ่งศูนย์เปิดวันนี้มูลค่าสี่แสนบาทกดไลค์ ขอให้สมหวังครับพี่ ไปครับ ที่เพื่อนๆเห็นนี่ผมกดครั้งละ หนึ่งพัน นะครับ ที่จิ้มลงไปในแต่ละครั้งเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า ยังไม่มาเลยครับ ยังไม่มีผ่าให้ได้เห็นเลย โอ้มันไม่ผ่าเลยอะ เชี่ยเปิดไปแล้วกี่ใบวะเนี่ยยังไม่ผ่าเลยคุณผู้ชม อ๋อ ไปยังเขาให้ โอ้ยปืนกลแสง ปืนกลแสงมีหรือยังพี่แต่น่าจะมีแล้วเขาบอกขาดตัวเดียวครับถ้าเป็นธาตุแสงเนี่ยขาดแค่คินคีนะครับปืนกลแสงมีแล้วคุณผู้ชมนี่ไงมีแล้ว โอ้เชื่อไม่กดดันว่ะเชื่อกดดันจริงคุณผู้ชม ไปกันต่อครับผม คือ แสงมืดเนี่ย ฮึบ มืดมืด เข้าเป้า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  เข้าเป้าคุณผู้ชมเท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับผมพี่แซนเซราเนี่ยนะครับเขามีเอสเปรสโซ่แล้วแต่ว่าเป็นธาตุแสงนะครับธาตุมืดยังไม่มีใช่ไหมมืดยังไม่มีเพิ่งได้เมื่อกี้ปะอ๋อดูไม่ได้ดิมันเอาเวกมาแล้วใช่ไหมเข้าใจถูกปะเนี่ยน่าจะเข้าใจถูก นะครับ ถือว่าเข้าเป้าถือว่าเข้าเป้าแล้วมาเร็วเฟี้ยว ไปกันต่อครับผม ใช่หรือเปล่า ฮึบ โอ้โหครูแสงครับ ตัวนี้ดีดีเก่งโกงนะครับ support ชั้นเลิศใครที่มีอยู่ปั้นใส่ rune จัดเต็มได้นะครับผม โอ้ยไม่ผ่าบ่อยว่ะ ดูดิดูดิดูดิ ผ่าอย่างนี้ โอ้ยทอมมืด โจรแฟนทอมนะครับธาตุมืดตัวนี้จำไม่ได้ว่าเคยแจกหรือเปล่าเสียงผมใจแหบๆนิดนึงนะวันนี้ผมถ่ายคลิปเยอะนะครับขอโทษด้วยคุณผู้ชม โอ้โหมันผ่าบ่อยมากดีแล้วดีดีดี มาอีกมาอีกมาเยอะๆมาเยอะๆเลยมาเยอะๆเลย มาหน่อย เนี่ยเริ่มขาดตอนแล้วนะเริ่มขาดตอนแปลกๆแล้ว โหมันเอาเลทเราคืนเลยอ่ะเมื่อกี้ที่แบบเราผ่าติดๆอ่ะนะครับมัน อ๋อชุนหลี ชุนหลีมืดหรือว่าเป็นภาค Summoner War เนี่ยนะครับผมคือ Blade Dancer นะครับตัวนี้ก็ดีครับนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเล่นเป็นตัวเปิดเลยนะครับเพราะสามารถเอ่อลบ buff หมู่ได้นะครับผม อ่าแต่พี่แซงก็น่าจะมีแล้วครับตัวนี้นะฮะ ถือว่า rate ดี rate ผ่าแบบใช้ได้เลยคุณผู้ชม คือถ้าผ่ามาอีกแล้ว ครับเหมียวชวนฝัน มีหรือยังเนี่ยพี่ธาตุมืด ไม่ชัวร์ด้วยนะว่ามีหรือยังแต่ผ่าดีมาก นั่นแหละคือคือ very good rate ผ่าดีมาก พี่ ไอ้ปิมมันเอาให้เหมียวชวนฝันธาตุมืดนะครับผมพี่แซนยังไม่มีครับและไอ้ปิมมันเอาให้แค่นั้นล่ะ ไปกันต่อ อืม มันเขี้ยว ถึงเราจะไม่ได้ห้าดาวคุณผู้ชมแต่เราได้สี่ดาวที่แบบพี่เขายังไม่มีอ่ะผมแบบ happy มากนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อแม่งมีแต่ตัวแบบก๊อตๆออกมาแต่เขาน่าจะมีแล้วครับซึ่งผมเดาว่าเขาน่าจะปั้นอีกนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเอาไว้เอ่อเล่นในส่วนของ Guild War นะครับ Siege War ได้นะครับผมเดานะผมเดาว่าเขาน่าจะปั้นอีกนะครับ ผมแม่งผ่าดีมาก จังหวะผ่าคือใช่เลยอ่ะ คือมันแจ๋วแหวว very good คุณผู้ชม มาหน่อยมาหน่อย รู้สึกว่าเศษแสงมืดเนี่ยนะครับผมจะทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งใบเฮ้ย ไม่ได้ลุ้นเลยมือมันไปไวโทษที ซามูไรแสงครับผม ก็ตัวกระจอกครับ ไม่มีใครเขาใช้กัน ชี้โลโบ โลโบแสง น่าจะมีแล้วครับน่าจะมีแล้ว หรือเปล่าหรือเปล่าครับพี่มีแล้วหรือเปล่าครับมีแล้วทำไมไม่มาเป็นคินคี ถือว่าผ่าบ่อยมากคุณผู้ชมผ่าบ่อยมาก เรียบร้อยครับผมทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งใบนะนะครับผมอันนี้เป็นในส่วนของเศษนะครับผมเศษเอ่อสกอร์แสงมืดนะครับเราได้ทั้งหมดกี่ผ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าผ่า ถือว่า rate ดีมากเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนพี่แซนเนี่ยบอกผมมานะครับปิมเก็บให้หมดนะครับผมไม่ต้องเซอร์ไพรส์พี่พี่จะเก็บไว้รอดูตอนที่ปิม on air คลิป ใจพี่มันได้ฮะ เราเหลืออีกสองร้อยเก้าสิบเก้าใบใครที่ยังไม่กดไลค์กดไลค์ให้ด้วยครับไปกันต่อเลย เรายังคงตามหานะครับผมมอน collab นะครับผมคุกกี้รันคิงดอมกันอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่ครบนะ น่าจะขาดอยู่สองตัวคุณผู้ชม เปี้ยงเขาให้ยักษ์ ยักษ์แสงผมนึงบอกไงพี่ไม่มีใช่ไหมเนี่ยผมเลยเอาให้เนี่ย <laughs> หรือเขามีแล้ววะหรือเขามีแล้วผมก็ไม่รู้นะคือแต่ในคอลเลกชันน่ะนะครับผมมันขึ้นว่ายักษ์แสงเนี่ยยังไม่มีการ awake นะผมเลยเดาว่าพี่น่าจะยังไม่มีหรือถ้าพี่มีแล้วคือผมก็ไม่รู้ไอ้ปิมมันก็เลยเอาให้ไงเห็นว่ายังไม่มีไงเออ <laughs> ต่อ โอ้โหไม่อย่างนั้นเลือกมอนได้ถ้าเลือกมอนได้เนี่ยคินคี มาหน่อย อ่า คือ ผมกดดันอ่ะผมอยากให้มันมีห้าดาวโผล่มาสักตัวหนึ่งก่อนน่ะนะนะนะได้ ลิ้นพันกันหมดแล้วนะตอนเนี้ยผมอยากให้มันแบบมันมาก่อนให้เราได้แบบ ชื่นใจกันอ่ะ ใช่หรือเปล่าผ่าแรงนะเนี่ย ผ่าแรงนะยังสี่ดาวอยู่ บอมมือตัวกระจอกเวน คือถามมันเก่งไหมมันก็เก่งครับ ตัววางระเบิดหมู่นะบอมมือแต่ ไม่ได้อยากได้ ใช่ปะ คุณ คุณ คุณโลโบ แม่งมาทั้งแสงมาทั้งมืดไอ้อะ แต่มันเก่งนะโลโบมืดเนี่ยเก่งนะเออนักแข่งหลายๆคนก็ใช้กันนะครับแต่ว่าน่าจะมีแล้วพี่แซนเนี่ยมีแล้วปั้นแล้ว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อซามูไรมาแล้วสองตัว <laughs> กูนึกว่ากูอยู่ในแคว้นวานโนคุนี้ <laughs> มาอีกพาอีก พาอีก โอ้ยเขาดองสกอร์ขนาดนี้ได้ไงผมเนี่ยดองแม่งสิบใบมือก็สั่นเลยนะครับคันอยากจะเปิดนะคุณผู้ชม แต่พี่เขาดองได้ถึงสี่ร้อยใบเนี่ยนะครับ มาหน่อย อุ้ย นี่เรากำลังจะผ่านครึ่งทางอ้าวซ้ำมาเลย ซ้ำ ซ้ำเป็นโซทัศแสงครับซ้ำ มาหน่อยลูกพ่อมาหน่อย คือผ่านมาแล้วครึ่งทางเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ครึ่งทางแล้วคุณผู้ชม เปี้ยเขาให้ โอ้เมียแสง สภาพ ไอ้ โอเคครับผม ผ่านมาแล้วครึ่งทางครับ รอบนี้เนี่ยนะครับผมผ่าทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกน้อยกว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมอยู่สามผ่านะแต่เลทก็ถือว่าดีนะครับเลทดี แต่ ก็ยังไม่มานะครับในส่วนของห้าดาวที่เราตามหานะ มันต้องมาหน่อยแล้วเพื่อนจริงๆนี่ไงเอาไปก่อนบาวนี่เวนเอ้ย ผ่าแล้วหนึ่งผ่านะครับเมื่อกี้นะ ถือว่าผ่าเร็วครับ ขออนุญาตไปเร็วเลยนะครับ ไม่ผ่าเลยอ่ะ ไม่เชื่อทำไงเดียวไม่ไม่มาแน่เลย เฮ้ยไม่ผ่าเลยเฮ้ย ไม่ผ่าเลยครับ บ้าปะเนี่ย บ้าหรือเปล่า สี่สิบใบผ่าครั้งเดียวตลกแล้วเลดตลกแล้วซัมเมอร์วอล ขออย่าซ้ำขออย่าซ้ำ ยังไม่มีหรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะคุกกี้รสมาร์ทแลนด์ธาตุแสงยังไม่มีใช่ไหมใช่ไหมพี่พี่บอกผมทีว่าพี่ยังไม่มีคือคือดูดูดูตรงนี้ไม่ได้นะครับผมว่ายังไม่มีหรือมีแล้วก็ไม่รู้ซ้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้คือมอนเขาเยอะนะครับ ต่อครับ ชิมันกดดันว่ะ ฮอรัดมืดฮอรัดมืดอย่างนั้นน่ะเหรอ โอ้ย เปี้ยงเขาให้ โอ้สันใน เชี่ยถ้าเปิดสี่ร้อยใบแล้วแม่งไม่ได้มาผมทำไงดีวะคือสี่ร้อยใบ มันเยอะมากไง มันเยอะมาก สี่แสนน่ะ คุณผู้ชมนี่พูดจริงๆนะเว้ยไม่ได้มุกนะเว้ย คือกูไม่รู้หรอกมึงเติมเกมไหนราคาเท่าไหร่กันบ้างอะแต่นี่คือ Summoner War ครับ ผมว่าแม่งไม่มาแน่เลยว่ะความรู้สึกแบบ ข้างในผมแม่งบอกอะว่าแบบ โห แม่ง หมดกำลังใจเลยอะผมมีความคิดว่าจะดองสกอร์เอาให้สักแบบสองร้อยใบอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเปิดในวันเกิดปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย เติมทุกแพ็คอะไรอย่างเงี้ย โหแม่งเจออย่างงี้ไปกูก็จอดเหมือนกันน่ะ โอ้โหเชี่ยผ่าน้อยมาก ร้อยใบนี่ผ่าแบบหนึ่งสองสามสี่สี่คือผ่าน้อยมากอันเนี้ย หนึ่งร้อยใบสุดท้ายครับ มาหน่อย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 ขอร้อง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 เทพทุกดวงขอร้องขอร้องจริงๆ ขอร้อง คือทั้งคลิปอะผมดูตึงเครียดมากนะครับคือผมเข้าใจแหละพี่แกอาจจะแบบพี่ไม่ได้คาดหวังอะไรปิมแต่ ในใจลึกๆเขาก็ต้องมีหวังอะใช่ไหม ซ้ำนะในใจลึกๆก็ต้องมีแหละว่าแบบ เฮ้ยมันสี่สี่ร้อยใบเลยนะเว้ยมันก็ควรจะมีห้าดาวให้เราเห็นหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแบบในใจลึกๆพี่เขาก็ต้องมีแหละผมคิดแบบนั้นนะ แต่แบบ เหลือแปดสิบกว่าใบครับ ไม่อยากเปิดแล้วอะ ไม่อยากเปิดแล้ว ทรงผมผมแม่งแบบเป็นทรงอะไรก็ไม่รู้แล้วอะตอนนี้คือเครียด คือแบบ โอ้ซ้ำอีกแล้วอะคือตอนที่พี่เขาทักมาบอกเออปิมพี่จะฝากปิมเปิดแสงมืดสี่ร้อยใบอะผมตกใจมากนะเว้ยเพราะผมรู้สึกว่าทำไมเขาถึงแบบ ไว้ใจเราอะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ตัวเขาอะเพิ่งจะเปิดมาแล้วได้มอนแบบโหดๆเยอะมากอะเขาไว้ใจเราให้เราเปิดให้แบบ อย่างเงี้ยแล้วไม่ออกมาเป็นรูปแบบเนี้ยผมยิ่งแบบตอกย้ำว่าผมแม่ง ไม่ควรแบบมารับเปิดสกอร์ให้ใครอะจริงๆผมคิดอย่างนี้จริงๆนะเนี่ย โอเคเข้าใจแหละคือผมไม่สามารถไปการันตีหรือแบบ ไปรับปากใครได้หรอกว่ามันจะได้ตัวอะไรอะแต่แบบ ไอ้แสงมืดสี่ร้อยใบอะ มันก็ควรแบบ นี่จะเป็นคลิปแบบ ประวัติศาสตร์เลยครับ ใบสุดท้ายครับ ถ้าปาฏิหาริย์มีจริง มันก็ต้องเกิดตอนนี้แล้วล่ะ โอเคไม่มี ซึมเลยอะ หมดแล้วครับ ทั้งหมดสี่ร้อยใบครับเหี้ยซึมเลยอะไอ้เหี้ยแม่งซึมซึมกว่าตอนที่ตัวเองเปิดไม่ได้อีกอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบรอบนี้สิบผ่าเลยนะครับ แต่แบบ ไม่มี ห้าดาวให้เราเห็นเลยนี่ก็เป็นทั้งหมดครับ ของ ไอ ดี พี่แซนนะครับแสงมืดสี่ร้อยใบพูดไม่ออกเลยอะ พูดไม่ออกจริงครับอันนี้คือ ยาการพูดไม่ออกอะไม่พูดไม่ออกจริงๆอะมันไม่รู้จะคือก่อนถ่ายเนี่ยผมแบบคือผมมโนไว้แล้วว่าเฮ้ยกูจะต้องกรี๊ดยังไงให้มันแบบผมคือผมไม่ได้เตรียมใจมาว่ามันจะไม่ได้เลยอะนึกออกใช่ไหมคือผมเตรียมใจมากรี๊ดเลยอะแบบมาแบบอ้ายคือ ขอบคุณพี่แซนเซลาด้วยนะครับแล้วก็ขอโทษ คือผมไม่รู้ทำไงอะพี่ผมแบบผมหมดคำจะพูดจริง อ่ะใครที่แบบกำลังเล่น Summoner War อยู่นะครับผมอยากได้ทริคนะครับอยากได้ วิธีคิดต่างๆนะครับผมก็เชิญเลยในช่องพี่แซนเซลาฝากช่องพี่ชายผมด้วยแล้วกันนะครับพี่แซนเซลาพอก่อนเนอะพอก่อน ช่วงนี้เปิดสกอร์เอยอะไรเอยแม่งไม่ไหวแล้วแม่งสองคลิปติดไม่ใช่แล้วอะก็ไปเน้นพวกคอนเทนต์ อาร์ ที เอ กันดีกว่าพวกเราเนอะเชี่ยซึมเลยซึมจัดเลยซึมเป็นส้วมเลย พี่ผมขอโทษรอบนึงพี่ <laughs> ขอบคุณมากครับ